อัปเดตเทรนด์การ์ดแต่งงานออนไลน์ ฟังก์ชันไหนต้องมีบ้างในปี 2025 สำหรับใครนะคะที่กำลังจะแต่งงานในช่วงนี้ เรียกได้ว่าเราจะแจกการ์ดแบบธรรมดาเนี่ยไม่เพียงพอแล้วนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องมีการ์ดแต่งงานออนไลน์หรือว่า Mobile Wedding Card เพื่อส่งให้กับแขกมิวก็จะพามาดูว่าเอ๊ะแล้วปัจจุบันเนี่ยฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ ที่ควรจะต้องมีสำหรับการ์ดออนไลน์ เพราะว่าการ์ดออนไลน์ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แค่การส่งรูปเฉยๆ มันจะเป็นลักษณะลิงก์นะคะ ที่เราสามารถส่งไปเชิญแขกค่ะทางโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือว่าส่งผ่านไลน์ไปได้นะสำหรับกรณีที่เราอาจจะไม่สะดวกที่จะไปเรียนเชิญเขาด้วยตัวเอง อาจจะเป็นแขกที่แบบอยู่ห่างไกลนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามมานิตาเวดดิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันค่ะว่าฟังก์ชันไหนบ้างที่จำเป็นเลย อย่างแรกก็จะเป็นส่วนหน้าการ์ดแต่งงานของเรา อันนี้ก็จะออกแบบมาเป็นหน้าการ์ดที่เหมือนตัวการ์ดจริงๆของเราเลยค่ะ เพื่อให้แขกรู้ว่าเอ๊ะงานแต่งงานของเราเนี่ยจะเป็นธีมประมาณไหนโทนประมาณไหนนะคะ และส่วนถัดมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของกำหนดการนะคะ อันนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆเลย เพื่อที่แขกจะได้ทราบว่าโอ้งานของเราจัดช่วงเวลาไหนจัดที่ไหนเวลาเริ่มมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะคะ รวมถึงธีมสีด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เลือกชุดให้เข้ากับงานแต่งงานของคู่บ่าวสาวค่ะ และถัดมาสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยที่คู่บ่าวสาวมักจะถามหานะคะ เราจะเรียกกันว่า RSV ค่ะ หรือว่าการที่แขกของเราจะ confirm นะคะว่าเขาจะมาไม่มาหรือว่าเป็นการลงทะเบียนเข้าร่วมงานนั่นเองนะคะ ฟังก์ชันตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถเพิ่มเป็นลิงก์เข้าไปได้นะคะ ใน Mobile Wedding Card ของมานิตาเลย จากนั้นแล้วเนี่ยแขกเขาก็จะลงชื่อค่ะว่าเขาสามารถมาร่วมงานได้หรือเปล่า ก็จะเป็นข้อมูลที่ดีของคู่บ่าวสาวที่จะสามารถนำไป track ใช้ได้นะคะ ว่าเอ๊ะแขกของเราที่จะเข้ามาร่วมงานมีจำนวนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ค่ะ นอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถกดเป็นอัปเดตเข้าไปในปฏิทินของแขกที่เราเชิญได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นงานแต่งงานของเราก็จะไปอยู่ในปฏิทินในมือถือเขาเลย ก็จะมี alert เตือนก่อนที่จะถึงวันงานได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกฟังก์ชันที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะแขกของเราจะได้ไม่ลืมวันสำคัญของเราค่ะ และส่วนถัดมาก็เป็นในส่วนของรูปแกลเลอรี่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะทำให้แขกของเราอินกับงานแต่งงานของเรามากขึ้น ความรักของคู่บ่าวสาวมากขึ้นก่อนที่จะมาร่วมงานนะคะ และฟังก์ชันสุดท้ายเลยค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือการลิงก์ไป Google Map ค่ะ อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับแขกที่จะมาร่วมงานของเรานะคะ เขาจะได้ไม่ต้องไปคอย search หรือว่าจะได้ไม่ต้องมาถามเรานะคะ ก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่เป็นฟังก์ชันของการ์ดแต่งงานออนไลน์หรือว่า Mobile Wedding Card ของมานิตานะคะ ซึ่งการ์ดแต่งงานออนไลน์ของเราเรียกได้ว่ามีคู่บ่าวสาวใช้ไปแล้วเป็นหมื่นรายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจในเรื่องของฟังก์ชันความทันสมัยนะคะ หรือว่าความเสถียรเว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่จะเลือกการ์ดแต่งงานนะคะ ก็อย่าลืมว่า Mobile Wedding Card หรือว่าการ์ดออนไลน์ก็เป็นส่วนสำคั ของการแต่งงานพศนี้เลยนะคะ แต่ก็อย่าลืมดูด้วยนะคะ ว่าแต่ละที่ลักษณะการ์ดออนไลน์ก็อาจจะไม่เหมือนกันค่ะ ต้องสอบถามข้อมูลให้แน่ใจก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคู่บ่าวสาวที่กำลังมองหาการ์ดแต่งงานอยู่นะคะ ส่วนถ้าใครชอบเนื้อหาเกี่ยวกับงานแต่งงานดีๆ แบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามมานิตาเวดดิ้งได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ